วัตถุประสงค์ของการนิ่งสงบ คือการรู้จักพระเจ้า
เรื่องเล่าตีเก้า เรื่องดีๆเรื่องที่ให้ความหวังและผมนิติพัฒน์จะเป็นกำลังใจให้คุณครับ
เมื่อต้นปีหลายคนคงอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเติบโตขึ้น ซึ่งเรารวมถึงเป้าหมายของชีวิตฝ่ายวิญญาณ เช่น อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มใน1 ปี หรือเฝ้าเดี่ยวให้ได้ทุกๆวัน แต่ไม่ว่าคุณจะวางเป้าหมายอะไรก็ตาม มีอีกหนึ่งวิธีสำหรับปี 2025 นี้ที่จะท้าทายหัวใจคุณ นั่นคือ การฝึกฝนการนิ่งสงบในพระเจ้า สำหรับคนที่อยากมีชีวิตที่เติบโตในพระเจ้า การฝึกฝนที่จะนิ่งสงบในพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่ ข้อพันไม่ได้ มันควรเป็นประสบการณ์ที่คุณต้องมีในทุกช่วงของชีวิต แต่ปัญหาที่หลายคนเจอก็คือ พวกเขาแต่ไม่รู้เลยว่าการนิ่งสงบ จะต้องทำยังไง ขณะเดียวกัน ที่เขาไม่ได้จัดเวลาให้พระเจ้ามากพอสำหรับเรื่องนี้ พูดอีกอย่างคือมีเรื่องอื่นที่ถูกให้ความสำคัญมากกว่า แบบว่าพอเรา จะเข้าเฝ้าพระเจ้า เรื่องอื่นจะเข้ามาแย่งซีน ให้ได้กังวลหรือวุ่นวาย เพื่อนๆเป็นแบบนี้กันไหมครับเป็นกันบ่อยกันไหมครับ การนิ่งสงบคืออะไร จงนิ่งสงบ และรู้ว่า เราเป็นพระเจ้า สดุดี 46:10 บริบทก่อนหน้าของข้อนี้คือการสู้รบ ฉะนั้นดาวิด จึงไม่ต่างจากโลกของเรา ที่มีแต่การต่อสู้ การแข่งขัน เราต้องเอาตัวรอด หากจะอยู่ต่อไปให้ได้ คำว่าจงนิ่งสงบ หมายถึง หยุดดิ้นรนหรือหยุดต่อสู้ หยุดปั่นป่วนภายใน จนทำให้การแสวงงานในตัวเราสับสน ยิ่งเราดิ้นรนต่อสู้ ก็ยิ่งไม่มีความนิ่งสงบ ไม่มีการปักสงบในจิตใจ เราจึงพยายามหาทางหลุดจากความสับสนภายในนี้เอง การควบคุมทุกสิ่งรอบตัวให้ได้ เราจึงทุ่มเทเพื่อควบคุมสิ่งรอบตัวให้เป็นไปตามที่เราคิด เราจึงเริ่มวิ่งนำหน้าพระเจ้า และท้ายที่สุดเมื่อเราพบความจริงว่า เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ จิตใจเราเลยยิ่งสับสนและปั่นป่วน เราจึงควรกลับมานิ่งสงบ คนเรามักเรียนรู้การหยุดพักเพื่อทำงาน แต่ความนิ่งสงบจะทำให้คุณพบการทำงาน จากการหยุดพักได้ เพราะในเวลาที่เรานิ่ง จิตใจเราจะสงบจากการต่อสู้ดิ้นรน จากความกังวล จากความรู้สึกในทางลบ วัตถุประสงค์ของการนิ่งสงบ คือการรู้จักพระเจ้า รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ควบคุมทุกสิ่ง และเป็นพระเจ้าผู้ทรงใส่ใจเรา ฉะนั้นการนิ่งสงบ จึงไม่ใช่การหลับตานั่งนิ่งๆ ผ่อนคลาย ทำใจให้ว่าง เพื่อจะไม่คิดอะไรทั้งนั้น แต่การนิ่งสงบ ช่วยเราจดจ่อ ยอมจำนน และรอคอยพระองค์ จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ สดุดี 62 แนวทางเบื้องต้นให้เราฝึกฝนการนิ่งสงบในพระเจ้าได้ เตรียมพื้นที่ ใจคุณ เราไม่อาจทำให้พระเจ้าสำแดงได้ เราทำได้เพียงแค่เตรียมพื้นที่ของใจ ให้พระเจ้าสำแดง ทุกวัน จิตใจเราแบกรับเรื่องราวต่างๆ เข้ามามากมาย ผู้คน การงานเป็นต้น จนเราแทบไม่มีพื้นที่เหลือ ให้พระเจ้าเข้ามา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงควรจัดเวลาเข้ามาแสวงหาพระเจ้า ในแต่ละวันอย่างเหมาะสม เกรก คอเชลกล่าวว่า ตัวตนคุณคือส่วนผสมระหว่างสิ่งที่คุณสร้างขึ้นกับสิ่งที่คุณอนุญาตให้มันเข้ามา ในขณะที่การจัดเวลาเข้าหาพระเจ้า จะช่วยเพิ่มพื้นที่ของจิตใจ การจัดการลดเวลากับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ได้เช่นกัน ขจัดสิ่งรบกวนเพราะพื้นที่จิตใจเรา มีจำกัด คุณจำเป็นต้องเลือกว่า จะให้อะไรอยู่ในใจของคุณ พลังของความสม่ำเสมอที่สดใหม่ มีคำกล่าวว่า ในขณะที่คนอื่นทำแค่ครั้งคราว คนที่สำเร็จ จะทำอย่างสม่ำเสมอ การฝึกฝนให้ตัวเรานิ่งสงบในพระเจ้า ต้องอาศัยความต่อเนื่อง เพื่อสร้างความคุ้นเคย จากสถิติพบว่า เป้าหมายต้นปีของคนส่วนใหญ่ จะหมดอายุลงตั้งแต่ยังไม่เข้าเดือนกุมภาพันธ์เลยซะด้วยซ้ำ ฉะนั้นหากรักษาความมุ่งมั่นได้ สัก1 เดือนขึ้นไป ความสม่ำเสมอ ก็คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ขณะเดียวกัน ความสม่ำเสมอ อาจกลายเป็นความจำเจน่าเบื่อได้ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องสร้างความสดใหม่ให้กับช่วงเวลา ที่คุณเข้ามานิ่งสงบในพระเจ้า ไม่มีกฎตายตัว ว่าทุกวันคุณต้องอธิษฐานแบบนี้อ่านพระคัมภีร์ตามนี้ หรือต้องเริ่มต้นโดยการร้องเพลงอย่างน้อย2เพลงก่อนเป็นต้น ข้อแนะนำนี้คือ อย่ายึดติดกับรูปแบบเกินไป ปรับเปลี่ยนแนวทางการพบพระเจ้า ให้เหมาะกับคุณในแต่ละช่วงเวลา ไอเดียใหม่ๆจากพี่น้องในกลุ่มย่อย แต่ขณะเดียวกัน ก็อย่าให้เป้าหลักถูกไขว้เขว ด้วยความพยายาม จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ตลอดเวลา ความสม่ำเสมอเป็นเรื่องหลัก ความสดใหม่ เป็นส่วนเสริม รับมือกับความเร่งรีบและความเหนื่อยล้า โทมัส เคลลี่ เขียนในหนังสือของเขาว่า ชีวิตที่ทันสมัยของเรา ในเมืองสมัยใหม่มีความซับซ้อนและแออัดเกินไป ช่วงเวลาสำหรับความเงียบสงบ อย่างล้ำลึกของจิตใจ ดูเหมือนจะมีน้อยมาก ด้วยความรู้สึกผิด เราต้องเลื่อนชีวิตที่มุ่งมั่น จะลึกขึ้นในการทรงสถิตของพระเจ้า ออกไปเป็นสัปดาห์หน้า แต่เพราะสัปดาห์นี้ เรายุ่งเกินไป อย่ามองว่าสังคมเร่งรีบจนเราต้อง เร่งเครื่องตาม ความพยายามมีหลายสไตล์ ที่ให้เท่าเทียมคนอื่น ทำให้คุณจำเป็นต้องหารายได้มากขึ้น วิธีบริโภค นิยมแย่งเวลาและ ความจดจ่อของคุณไป ไม่ผิดที่จะทำงานหนัก แต่ผิดเมื่อทำงานหนักโดยปราศจาก จุดมุ่งหมายที่ถูกต้อง อย่าโหมงานจนอ่อนล้าเพื่อจะเป็นคนมั่งมี จงฉลาดพอที่จะหยุดพักสุภาษิต23 4นอกจากนี้เรามักพบความย้อนแย้งของการทำงานหนักจนอ่อนล้า คือการหยุดพัก ที่ไม่ได้พัก นั่นคือเรามักหยุดพักด้วยการ ทำกิจกรรมที่ มัน บั่นทอนพลังกายและจุดมุ่งหมายของเรา ไปเสีย วาระหยุดพักที่ควรเติมพลัง กลับดูดพลังชีวิตเรามากขึ้น ฉะนั้นกลับมาพิจารณาดูว่ากิจกรรมที่คุณเลือกทำ เพื่อ ผ่อนคลายตัวเองนั้น ได้ช่วยเติมพลังให้ร่างกาย จิตใจและยังรักษาจุดมุ่งหมายให้ชีวิตคุณจริงๆอยู่หรือไม่ เชื่อฟังต่อครับฟังบวกทำตาม พระพรยิ่งใหญ่ที่สุด เกี่ยวข้องกับความสงบนิ่งคือ เราสามารถได้ยินถึงนิรันดร์กาล นั่นคือเสียงของพระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสในชีวิตเรา คริสเตียนแทบทุกคนจึงคาดหวังจะได้ยินเสียงพระเจ้า แต่เราจำเป็นต้องถามตัวเองด้วยว่า ต้องการได้ยินเสียงพระเจ้าไปเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อจะเชื่อฟังและทำตาม การเชื่อฟังสะท้อนว่าพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดๆในชีวิต หากพระเจ้าไม่ใช่ที่หนึ่งในชีวิตเรา มันเหมือนเรากำลังบอกว่า ข้าพระองค์ไม่ต้องการฟังพระองค์ แต่พระองค์ต่างหากที่ต้องฟังข้าพระองค์ เมื่อคุณเติบโตขึ้น ในการเรียนรู้ที่จะนิ่งสงบในพระเจ้า ตลอดทั้งวันของคุณจะรับมือกับความวุ่นวายในจิตใจได้ดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลาเจาะจงที่คุณเข้ามาหาพระเจ้าเท่านั้น เมื่อคุณเติบโตขึ้นในการเรียนรู้ที่จะนิ่งสงบในพระเจ้า ตลอดทั้งวันของคุณจะรับมือกับความวุ่นวาย ในจิตใจได้ดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลา เจาะจงที่คุณเข้ามาพระเจ้าเท่านั้น ข้าแต่พระยาเวห์ ใจของข้าพระองค์ มิได้เห่อเหิม และตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์ มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โตหรือเรื่องอัศจรรย์ตัวของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสดุดี131ข้อ1ถึงข้อ2